แชร์3เหตุผลว่าทำไม เราจะต้องแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็ใส่เครื่องประดับให้เราดูสวยงามอยู่เสมอ จริงๆหลายคนก็รู้แล้วนะ แต่ว่ามาพูดเน้นให้ฟังอีกทีนึงว่ามันจำเป็นมากที่พวกเราผู้ขายบริการผู้ขายสินค้า ผู้ที่อยู่ในโลกใบนี้ ที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ย การแต่งตัวมาอันดับต้นๆของสิ่งที่เราควรทำเลยค่ะ เพราะว่า คนไทยส่วนมากก็จะตัดสินเราจากการแต่งตัวเครื่องประดับต่างๆที่เราเป็นอะไรเงี้ย ที่พวกเขาเห็นพวกเขาก็จะตัดสินเราเลยค่ะ รวมถึงมหาเศรษฐีผู้ที่มีเงินมากมาย ผู้ที่แบบมีกำลังในการซื้อของเรา ซื้อบริการของเราเนี่ย ก็จะตัดสินเราจากการแต่งตัวเป็นอันดับเรื่องแรกๆเลยค่ะ มาดูข้อ2เลย เวลาเราแต่งตัวดี ใส่เครื่องประดับแต่งหน้า เราก็รู้สึกมั่นใจใช่ไหมคะ พอเรารู้สึกมั่นใจเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราจะขาย เราจะพูดอะไรก็มั่นใจขึ้น แล้วนั่นแหละทำให้เราขายบริการสินค้า ขายบริการและสินค้าของเราได้เร็วขึ้นได้เยอะขึ้นได้ค่ะ แล้วข้อ3น่ะ ถ้าอย่างนี้แล้วกัน ข้อ3ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปวิดีโอชิ้นนี้ ตอบกลับมาหน่อยว่า การที่เรา แต่งตัวดี <laughs> ดูดีมีชาติตระกูลเนี่ย ช่วยทำให้เราขายสินค้าและบริการของเราได้ดีขึ้นอย่างไร ข้อ3ลองคอมเมนต์บอกกันมานะคะ